วิธีเช็คสิทธิ์ว่าเรานะคะได้รับเงินเยียวยาโครงการเราชนะ เจ็ดพัน บาทหรือไม่นะคะ จะทำยังไงนะคะ ไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนของการเช็คสิทธิ์ว่าเราได้รับเงินเยียวยาโครงการเราชนะ เจ็ดพัน บาทหรือไม่นะคะ มีขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะคะ จะเลือกอินเทอร์เน็ต Safari หรือ Google Chrome ก็ได้นะคะ แต่คลิปนี้ค่ะ ดาจะเลือก Google Chrome ค่ะ ก็เข้าไปที่ Google Chrome ได้เลยนะคะ และพิมพ์ตรงนี้นะคะ พิมพ์ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะคะ จากนั้นนะคะก็เลือกตรงเว็บไซต์ที่มีคำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเข้าสู่หน้าเว็บของเราชนะ ดอท คอม ค่ะ เดี๋ยวลิงก์นี้นะคะ ดาจะแปะลิงก์นี้ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะคะ
พอเราเข้ามาในหน้าเว็บไซต์ของเราชนะ ดอท คอม นะคะ
ให้เรากดคำว่าตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ จากนั้นก็ให้เรานะคะกรอกข้อมูลแต่ละช่องให้ครบนะคะ ก็จะเป็นการกรอกข้อมูลคล้ายๆกับตอนที่เราลงทะเบียนครั้งแรกค่ะ กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้กดตรวจสอบสถานะนะคะ ถ้าได้รับเงินเยียวยานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ท่านได้รับสิทธิ์เราชนะแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เลื่อนหน้าจอขึ้นเพื่อดูรายละเอียดนะคะ เงินก็จะเข้าทุกวันพฤหัสบดีนะคะ และเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ในส่วนของด้านล่างนี้นะคะ ก็จะมีแจ้งว่าเงินจะเข้าแอปเป๋าตังทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ และก็จะเข้าวันที่เท่าไหร่บ้างนะคะ และแต่ละครั้งเนี่ยจะเข้าจำนวนเท่าไหร่นะคะ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะนะคะ อย่าลืมติดตั้งแอปเป๋าตังไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าต้องใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นค่ะ สำหรับวิธีติดตั้งแอปเป๋าตังนะคะ ดาแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ